เฮ้ยพี่เขียว
ต้นทุเรียนสี่ปี
หายต้นมันไม่นี่นะ เดี๋ยวฟันทิ้ง
เลยเลย
เนี่ยตอนนี้มันออกดอกแล้วนะ
อืม
ออกดอกด้วยด้วย
อืม
อื้อหือ
นี่ต้องเอาใบตองไปเพิ่มไหมพี่
เออ
ไปกดเอาใบตองเพิ่ม
เราไม่นั่นอ่ะไม่ได้มาเนี่ย
ไม่ได้ มีดเล็กเอามา
มีมีมี
มีมีดเล็กเหรอ
เนี่ยเซ่ อ่ะเซ่
ติดไหมติดไหม
โอ้เลยเลย
นี่ออกดอกแล้วคุณ มีไปถ่าย
เอาลูกวะ อันนี้หลังจากนั้นถวายแน่
อืม โอ้โห ตัดกล้วย อือหือ ทวายเลย
เห็นไหม เลือดออกเรื่อยแล้วมันร่วง
โอ้
ร่วง
นี่ครับอืม สุดยอด อืม ยอด
โตแล้วนะเนี่ย
อ๋อนี่แบบนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวตัดยอดมันไป ขอตัดยอดไปเสียบต้นที่ห้อง
อันนี้อันนี้มูลมันคือ
โอ้โหสวยเลยพี่
อะไรไม่รู้เนี่ย
อืมตัวนี้สวย
อะไรนะ
โอ้สังคิง อนาคตไกลแน่นอนตัวนี้ เกษตรบ้านนามาแล้ววันนี้จะพามาชมสวนทุเรียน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  อายุสี่ปีแล้วพี่น้อง นี่ครับ หมอนทองกิ่งกระโดง ลูกสุดท้าย เข้ามาให้ เข้ามาชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อหากคลิปนี้มีประโยชน์ มาชมสวนทุเรียน อายุสี่ปี นี่ครับ สวนเกษตรผสมผสานนะพี่น้อง สวนพริก มะเขือ